สวัสดีครับวันนี้ผม jam aromdee นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สวนกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับซึ่งอยู่ที่ จังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งตรงนี้มีพื้นที่อยู่ประมาณ160ไร่โดยประมาณนะครับวันนี้มีการตัดกล้วยกันอยู่ ก็ประมาณ60ตันซึ่งจะส่งไปจีนนะครับที่วิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่เราก็จะเห็นว่ารถเทรลเลอร์ เป็นรถบรรทุก18ล้อมาจอดรอเพื่อที่จะขนส่งไปทางประเทศจีนนะครับ ส่วนนี้ก็คือกล้วยหอมคาเวนดิชที่ผมบอกว่าปลูกแล้วมีรายได้ดีกว่ากล้วยหอม ธรรมดาทั่วไปเพราะว่าด้วยจำนวนหวี ด้วยจำนวนเครือที่มันเยอะขนาดนี้ครับนั่นหมายความว่าแต่ละเครือเนี่ยถ้าเราคิดแค่ง่ายๆโลละ10 บาทมันก็จะได้ต่อเครือเนี่ยหลายร้อยบาทพอสมควรต่อเครือส่วนระยะการปลูกก็อย่างที่บอกครับประมาณ1.80 เมตรถึง2 เมตร ครับ1.80 เมตรถึง2 เมตรโดยประมาณ เพราะฉะนั้นลักษณะการไว้หน่อเขาจะไม่ได้เอาไว้หน่อเยอะนะครับจะเอาไว้ประมาณ1หน่อส่วนที่เหลือก็จะมีการตัดออกตัดออกตัดออกส่วนระยะห่างระหว่างแถวนี้ขอให้เป็นเรื่องของ พื้นที่แต่ละพื้นที่ซึ่งมีเครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะใช้รถเข้ามาทำงานบางคนอาจจะขุดร่องเพราะว่าแต่พื้นที่สภาพน้ำและความสมบูรณ์มันจะไม่เหมือนกันเมื่อไม่เหมือนกันตรงนี้ระยะห่างควรจะเป็นเท่าไหร่ให้ดูตามความเหมาะสมก็นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะบอกว่าตอนนี้เราขอแค่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนอีกหนึ่งให้มันลึกๆเข้าไปกว่านี้ครับ ตามผมมาครับ
ยามใดเธอเหงาจงนึกถึงเจ้าชายคอยอยู่ข้างกายในยามราตรี